สวัสดีครับ ตอนที่เราเด็กๆ เราก็อยากจะเป็นผู้ใหญ่เนาะ พอเป็นผู้ใหญ่ มันก็แก่ พอแก่ปุ๊บ อาการเจ็บป่วยค่อยๆมา แล้วในที่สุดเราก็คงจะหนีความตายกันไม่พ้น พักนี้พูดเรื่องความตายบ่อย อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยสนุก แต่ว่ามันเป็นความจริงที่ทุกคน หลีกเลี่ยงไปไหนไม่พ้น และที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นหลักธรรมอย่างหนึ่งนะครับ เป็นกรรมฐานด้วยซ้ำไป คือมรณานุสติ นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ พระพุทธองค์ ได้เคยตรัสเรื่องนี้เอาไว้นะครับ ดังนั้นเมื่อเวลาที่ มีการปรงกรรมฐานเนี่ย เขาจะให้ไปดูให้ไปดูศพ นะฮะ ที่ มีการ พอง มีการขึ้นอืด หรือว่าแตกน้ำเหลืองกระจาย หรือเป็นแต่โครงกระดูก เพื่อให้ปรงอสุภกรรมฐาน จะได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย เพราะความยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย นี่แหละครับ ที่เป็นสาเหตุของความทุกข์ แต่คนเราทุกคนเนี่ย ก็ยึดมั่นถือมั่นทั้งนั้นนะครับ ไม่มีใครไม่ยึดมั่นถือมั่น เพียงแต่ว่าวันหนึ่งเราได้มาเข้าใจสัจธรรม ของร่างกายตัวเองแล้วว่ามันเป็นเพียงธาตุสี่ ดินน้ำไฟลม หรือที่รวมของขันธ์ห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราก็จะลดละปล่อยวางให้ร่างกายหรือสังขารนี้เป็นไปตามธรรมชาติได้ ไม่อย่างนั้นก็ยึดมั่นถือมั่น พอยึดมั่นถือมั่นมากก็อยากให้ร่างกายเรานี้มีความสุข ก็เกิดความโลภ อยากได้มากนะครับ ผิดบ้างถูกบ้างก็ไม่เป็นไร อยากได้อย่างเดียว อันนี้จึงเป็นสาเหตุทำให้โรคเรานี่ร้อนนะครับ เพราะว่าความโลภของมนุษย์ ความต้องการของมนุษย์เนี่ยไม่มีวันสิ้นสุด แต่ว่า ความละความปรารถนาความต้องการออกไป ทำให้มนุษย์ถึงความสิ้นสุด แห่งทุกข์ได้ คือพระนิพพาน อย่างไรก็ตามทีก็ต้องเริ่มด้วยการปฏิบัติ ปฏิบัติในที่นี้นะครับ ทำอยู่ที่บ้านก็ได้ อยู่ไหนก็ได้ ไปศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ เวลานี้เนี่ย ความรู้ทาง ด้านธรรมะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ สอนกันเยอะมากในทาง YouTube ในทางช่องทางต่างๆ ทางโซเชียลมีเดีย เราก็ไปศึกษากัน แล้วก็ ที่สำคัญต้อง ต้องลงมือทำนะครับ ฟังอย่างเดียว นะฮะ ดูอย่างเดียวเนี่ยไม่ทำไม่ได้หรอก เหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ถ้าอยากจะร้องเพลงเป็นเนี่ย ไม่ใช่ว่าฟังแต่เขาร้องให้ฟัง ชอบนักร้องคนนี้ก็ฟังนักร้องคนนั้นก็ฟัง แต่ตัวเองไม่เคยฝึกซ้อมเลย ตอนที่ผมยังคงร้องเพลงเป็นอาชีพอยู่นะฮะแต่ละเพลงเนี่ยโอ้ฝึกซ้อมเยอะมากนะครับ ยิ่งถึงช่วงที่จะต้องมีการประกวดเนี่ย ร้องมากกว่าร้อยเที่ยวนะครับ สมัยก่อนยิ่งหา หาเทปหาอะไรยากแต่ว่าอาศัยการซ้อมมากๆเลยไปประกวดร้องเพลงสมัยก่อนก็ชนะอยู่เรื่อยๆเหมือนกันครับการปฏิบัติธรรมถ้าเผื่อว่าเราฟังมากๆดูเยอะๆแต่ว่าไม่ได้ปฏิบัติ มันก็ไม่ได้ผลอะไร อย่างการทำสมาธิที่ผมพูดอยู่เสมอเนี่ยนะครับ ถ้าจะให้จิตมันสงบ ให้จิตมันไปถึงตัวรู้ได้ ก็ต้องอาศัยการปฏิบัติการทำสมาธิชำนาญแบบไหนก็ทำแบบนั้นครับ นะฮะพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านสอนเนี่ย ท่านมีเทคนิควิธีของตัวท่านเอง นะครับแต่สายดั้งเดิม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงใช้อานาปานสติกรรมฐานคือการกำหนดรู้ลมหายใจ เพราะว่าการกำหนดรู้ลมหายใจเนี่ยมันคือ ฐานแรกเลยนะครับคือฐานกาย ต่อไปมันก็จะพัฒนาเข้าไปสู่ฐานเวทนา แล้วเข้าไปสู่ฐานจิตแล้วก็ฐานธรรม พอครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยมันก็เป็นวิปัสสนา ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เรา ไม่ต้องไปเวียนเกิดเวียนตายกันอีกต่อไปรู้สัจธรรมแห่งชีวิตนะครับรู้เขาเรียกว่าจตุปฏิจจสมุปบาท ห่วงโซ่ของการ เกิดของเราว่ามันมีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยอย่างเช่นอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิด สังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณเรื่อยไปจนกระทั่งถึง ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน อุปาทานก็คือความยึดมั่นถือมั่น ถ้าเผื่อเราไม่ยึดมั่นถือมั่นในอะไรได้มันก็จบตรงนั้นนะครับไม่ต้องไปมีอุปาทานความยึดถืออะไรต่อไปก็ภพก็ไม่มีไม่มีภพก็ต้องไม่ ไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องทำสมาธิสร้างสมาธิกัน ถนัดกันแบบไหนทำอย่างนั้นนะครับข้อสำคัญคือลงมือทำครับสวัสดีครับ